คุณรู้ไหมครับ เงินชดเชยตามกฎหมาย คุณอาจมีสิทธิ์ได้สูงสุดถึง สี่ร้อย วัน และเงินก้อนนี้นายจ้างต้องเป็นผู้จ่าย ไม่ใช่ประกันสังคมสูตรคิดง่ายมาก
Hmm.
ใช้อัตราค่าจ้างสุดท้ายคูณด้วยอายุงาน และมันจะเพิ่มขึ้นตามบันได หก ขั้นนี้ เริ่มจากทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ถึง หนึ่ง ปีได้ สามสิบ วัน ครบหนึ่ง
Hmm.
ปีแต่ไม่ถึง สาม ปีได้ เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปีแต่ไม่ถึง หก ปีได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ
Wow.
วัน ครบ หก ปีแต่ไม่ถึง สิบ ปีได้ สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปีแต่ไม่ถึง ยี่สิบ ปีได้ สามร้อย วันทำงานครบ
Wow.
ยี่สิบ ปีขึ้นไปรับไปเลย สี่ร้อย วันเต็มๆ ทริคลับที่หลายคนไม่รู้ก็คือแม้ไม่พ้นโปร แต่ถ้าทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกัน แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นไหนของบันไดนี้แล้ว
Hmm.
คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วคลิปต่อๆไปเราจะไปเจอเรื่องจริงที่หนักกว่านี้ว่าถ้ารายได้หายไปแต่หนี้ยังอยู่เราจะเอาตัวรอดกันยังไง ภายใต้วิกฤตแบบนั้นครับ